เราจะต้องล้างการเดินทางสุดและพิจดของเธอ แล้วเอาเสื้อมาจากที่ไหน แต่งตัวแบบนี้เนี่ย หน้าคนลุก
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้เออขอโทษที
อ๋อไม่เป็นไรฉันผิดเองค่ะ ฮะ
อุ้ย เออเออ
เฮ้ยเร็วๆค่ะไอ้หุ่งโง่เอ้ยอ้อหวัดดีเฮตตา โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอมีคนมาใหม่อีกแล้วเหรอ หวัดดี
ฮะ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 อยู่ไหน ว้าว โอ้ยอืมเออ
เอ็นเชิญเข้าไปอยู่นี่หน่อยได้ไหม นั่นมันแปลกมากเลยใหญ่พิลึกผมปากนะห้องมันนี้เป็นความผิดของเธอฮันไม่เคยเจอร้านนี้มาก่อนเลย อยากจะลองถูไถหน่อยไหม
เธอเจออะไรเหรอโอ้ย
เธอรู้ไหมนะมันหมวกนับปีนนะ
นี่ฉันเป็นนักบินเหรอนั่นน่ะโคตรเท่ฉันทำพังหมดทุกอย่างเลย ฉันเป็นนักบินอวกาศเฟี้ยวก็จะเกิดเลยแฮะ ก็ถึงเรื่องการขับยานนะมันพื้นโลกเธอแน่ใจหรือว่าการฆ่าน่ะฆ่าเออศีลธรรมน่ะ
พวกมันนั้นถูกมนุษย์โดยที่ไม่ได้บอกใครเลยยาวครอบเรื่องที่มาหาไปจุ๊บ ได้อีกอย่างหนึ่งคือว่าพวกมนุษย์เคยเจอกับพวกเราแน่ แต่ว่าไม่ใช่โดยเด็ดใจกับแม่ของฉันเขาเปลี่ยนแปลงรอบนี้แต่หาก ถูกมนุษย์อะตั้งโปรแกรมให้แก้ปัญหานี้ปัญหาของเธอมันเรื่องที่สวยงามมากเลยไงฮะไอ้หูกินเล็กเอ้ยเหี้ย
หยุด ทำก็รู้สิกู เจได้รับสั่งของผู้มนุษย์อ่ะถ้าเกิดอันนั้นไม่ใช่ของสั่งของบริษัทแล้วใครเป็นคนสั่งกันแน่ยังไงอ่ะ
อย่ามายุ่งแผลของฉันสักทีขอร้องเถอะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเฮ้ย
ไม่ต้องมายุ่ง
แค่เราซ่อมเครื่องนี้ก็เสร็จแล้วนะ โอเค ขึ้นไปข้างบนด้านเลย เองน่าจะเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม เอาล่ะ ขอมาดูชื่อหน่อยเออ โรเบอร์เดอร์ห้าพัน เอ้ยถ้านั้นอย่าปิดไฟแล้วก่อน เอ้ย เอ้ย หาไฟฉายก่อนเลยก่อน โอ้ยเจี๊ยจะตายจัด อืม โอ้โห ดูบันได บันไดสูงแต่แค่นั้น โอ้ เฮ้ยเสียงอะไร มีใครอยู่เปล่า ผีเปล่า ไม่มี นั่นเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร อืม อะไร อะไรวะ เออ เฮ้ยตัวอะไรวะ เดี๋ยวไปดูหน่อยที ตัวอะไรดี อืม วายเสี่ยวไม่ใช่โค เฮ้ย เกิดอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โอ้ไม่อ้า คุณรู้ไหมครับว่า ลูกสาวของเธออ่ะ ขาเรียนอยู่บ่อย ใช่ เจ้าหนูนั่นเราทำงงานฆ่ามนุษย์อยู่แล้วฉันก็ช่างตอนเด็กๆไปเลยแฮะ เด็กกันน่าจะมีเพจโทอยู่มั่งคือวิธีการของเธอมันนะครับผมครับผม เนี่ยแหละหนูตัวตึงของลูกสาวของฉันเพื่อสร้างประตูของพระชาตินี้รุ่นลูกฉันจะได้เก่งขึ้น รู้ที่เอ้ยนั่งลงอย่างนี้
อย่ามายุ่ง
รู้ที่เอ้ยคือความจำให้เขาอย่างนี้ รู้ที่เอาคืนฉันได้แล้วนะถ้าเกิดฉันไม่มีความจำแล้วฉันจะโง่กว่าเดิม รู้ที่เธอต้องทำงานกับเพื่อนนะ
หลายคนต้องการให้เขียนเป็นพระทึก
ไม่ไม่เลยฉันมันหลงบันทึก
วุบกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน
คือพวกเรามีปัญหากับลูซี่กับการปรับตัวน่ะโปรแกรมของเธออาจจะมีปัญหาอยู่นะแล้วที่บ้านเธอเป็นไงมั่งเออเออเออโทษทีนะเธออาจจะเป็นตัวที่เล็กน้อยนะแต่ว่ามีปัญหาแค่นี้นะพอดีผมไม่อยู่กับลูกมากเท่าไหร่นะอ่าฮะคือเออเออเออ
คุณยายโนเมนฮะเกิดอุบัติเหตุขึ้นคะ มาดูด่วนเลย โอ้ยฉันเหงาแต่ใครนั่งงงแกแบบนี้นะฮะ
ไม่เป็นไรใช่ไหมลูซี่
ฉันสบายแบบนี้ฉันสบายดีกว่าพระเจ้า อ่าไงแพท ขอบคุณนะ
ฮ่าฮ่าแน่นอนสิ ไอเมเนสเธอช่วยฉันไว้น่ะ พวกเขาอ่ะเอาศพของไอ้นั่นไปทิ้งแล้วน่ะ เออคือว่าฉัน
ตาตากรรมของฉันน่ะไม่มีทางที่จะสู้เขาได้หรอกฉันกลับไปไม่ได้แล้ว
หมายถึงการหายตัวของศพเนี่ยนะ แล้วก็ศพการนักฆ่าของเธอเหรอ ตอนที่ฉันไม่เอาปืนเธอมา ฉันเห็น มันคลานออกไปอะ
มันคงไปเก็บเองละมั้ง
เฮ้ยโรเบอร์ห้าพัน ฉันตามหานายอยู่ทุกที่เลยนะ เออ ว่าไงทีมสนใจเข้าร่วมไหมเพราะว่าฉันอยู่ตรงนี้ เออ ตรงนั้นน่ะมันดูน่ากลัวเกินไปนะแถมเองน่าสงสัยกว่าเดิมอีกนะ เออเออใช่สิ อืม ก็ได้ <laughs> ติดกับแล้ว การแสดงของเธอโคตรยอดเยี่ยมมากเลยนะสนใจเข้ามาฝึกซ้อมกับฉันไหม ฮ่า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 พวกเราคือปีศาจ อ้าวหวัดดีพวกนายเออเดี๋ยวก่อนไอ้หมอนี่เป็นเด็กเป็นปัญหา
เอ้ยอยู่ดีนี่ให้พวกเราเข้าไปเขาว่าพ่อหาเรียกอยู่นั่นจะบอกให้
แล้วโดนสังหารล่ะ ฮะ อืม อันนี้ครับ โอเคได้ อย่าก่อเรื่องมันอีกแล้วกันนะ โอเคเข้ามาได้เลย แล้วนั่นสิคนอยู่ไหนเพราะว่าที่เรามาอีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
บทชมผู้ปกครองมันสำคัญในที่นี้ตลอดอยู่แล้วเลยฮะจำหาหน้าการทำหน้าขนาดนั้นเองดีจะว่าทางประตูทางเดินเนี่ยนะจะบ้าไปแล้วเสียนเกิน
เออใช่อุ๊บเออเออเกือบจะอ้วกอยู่นะ เธอโอเคไหมลูซี่
ฉันไม่เป็นไรหยุดถ่ายไปแล้วไปหยุด เร็วๆ
มีอะไรตรงแถวนั้นไหมอาจจะมีแบบเออรอยน้ำอะไรอย่างเงี้ย เอาเฮ้ยทำไม่ได้ปะ เอาไม่ใช่นะแต่เอานี่ก็แย่นั่นเอาอะไรวะเอา เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเอา ใช่เออเอออะไรวะ เออ โอโอพระเจ้า
คุณน่ะอาจจะไม่ใช่การเลี้ยงดูของลูกใช่ไหม ฉันต้องทิ้งลูกสาวของฉันให้ตาย เพราะว่าเองอ่ะเบื่อครั้งเรียนของแกแล้วคนเด็กๆก็เบื่ออีกด้วยป้าห้างว่าลูกของครูเมื่อไหร่ครูจะเอาประแจฟาดหน้าแม่งเลยไอ้
คนอื่นหายไปไหนหมด
เขาได้แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้
ล้อกันเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย ไม่มีทางหรอก ทำไมผู้หญิงนั้น สวยใช่ไหม เดี๋ยวคุณแม่จะไปเปิดให้เองนะคะ
พวกนายทำอย่างนั้นปล่อยไปมาเนี่ย
ฮ่าไม่เลยคือว่าฉันจะกังวลมากไปหน่อย แต่ฉันก็กลัวอยู่นิดนึงนะ เฮ้ยซีมาดูนี่หน่อย เฮ้ยนั่นมันตามิเธอของเธอไม่ใช่เหรอ
ก็บอกแล้วอย่าพูดอย่างนั้น แอนตูดูเทเวอร์ รีบูตสิ่งนี้มันเกิดที่ การที่ว่าหัวใช่ไหม
อ่ะฮะจริงๆฉันก็ไม่อยากรู้หรอกว่ามันทำงานยังไงอ่ะ
เราไม่สามารถดึงดูดวัสดุหรือว่าวัดอากาศ อาจจะเป็นโปรแกรมที่สามารถเก็บพลังงานของข้อมูลได้นะ
ปากก่อนได้ไหม
เอ็น
เจอตัวอะไรบางอย่าง ดูตรงนั้นสิ
อะไรนะ
เห็นไหมล่ะ อือหือเต็มตีเลยสัตว์ ตัวอะไรวะน่ะ มันยาวไปถึงนั่นน่ะ
ยิงมาเลย
โอเค โอ้โหเว้นกรรมแล้วไง เห็นแล้ว อุ๊ย
อุ๊ย ฉันจะได้เราใจมากง่ะโอ้ย
โอ้ยเพื่อนไม่เป็นไรใช่ไหม
จุดถาม ได้เวลาเลื่อยอีกแล้ว
จัดให้เลย อ่ะอ่ะโยว่าไงสวัสดีนี่ฉันเองเช็คเอ่อฉันขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม เออฉันได้ยินจากน้ำงานทางการแพทย์ แล้วฉันก็นั่งอยู่ที่ทำงานทางการแพทย์ ฉันมาที่นี่เพื่อ ฟันของเธอ
ทำไมของเพนเธอเองมันบ้าหาเจทำไมดูเธอ
แจ๋วแจ๋วดีนะหาก
ไม่
ไม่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 นั่นนั่นฉันเองนะหากเล่า นั่นใช่
เฮ้ย
หัวใจหรือ ใช่
เฮ้ยอะ
โอ้ยโคตรบ้าเลยยังรอดอยู่ เอาล่ะไอ้ลูซี่ฉันอยากให้เองไปงานพร้อมนะเฉพาะคนหล่อเท่เท่านั้น เลือดตัดแม่งเลยตัด
นายมายุ่งกับแผลของฉันแต่ว่าก็ช่างมันเถอะเจอะไรของเองฮะเจ อุ้ยเจไม่อยู่ที่นี่พวกเรากำลังต้มแต่หอยนี่ทหารแต่คำสั่งของเรา ถ้างั้นแกก็เป็นโปรแกรม ถ้างั้นแกจะเป็นหุ่นที่สุดที่รักของเรา มันกี่ปีแล้วนะที่เองจำฉันไม่ได้ เอ็นโปรแกรมของแม่นี่มันคืออะไร การทำให้เข้าใจง่ายการอธิบาย ไม่มีทาง ยุติธรรม การที่เล่นในแบบนี้จะให้จะได้ตกใจแน่ ลาก่อนพ่อ ไม่ อย่า
ลูซี่ยิงมันเลยให้เองไม่ไหวเอาให้ฉัน
มันไม่โดนไหลโง่ ฮ่าฮ่าเตะท้องฉันแล้ว
นี่เธอโอเคมั่งไหมเนี่ย
ไม่
เงื้อ
เยี่ยมมากไอ้โง่ เธอมันทำมันพัง ชอบตีของเธอนะหาจะได้แดงมันนะทีเข้าไปในปากของฉันอย่างนี้ซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโปรดเถอะ เอาวังเหยียดของฉันมันอยู่ในซะ เนื้อนั่นน่ะมันเป็นห่วงจริงใช่ไหม ฮะ หลบหนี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 อย่าออกไปแบบเงียบๆหลบหนีหลบหนี โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
มาเถอะลูซี่
แกคือตัวอะไร
ลูซี่ ลูซี่นี่แกทำอะไรอยู่
หน่วยใช่ไหมเดี๋ยวคุณแม่จะไปเปิดให้เองค่ะ เฮ้ย ประตูบ้าอะไรเนี่ยกลไกหรือไง แม่ง บ้าเอ้ย ประตูนี้ตาเป็นชั้นหรือไงวะ
ปกติฉันไม่ให้ชอบโปเกมของนายอะนะ แต่ฉันโดนถูกลงโทษเพราะอะไรกันแน่ เอาไม่ตอบ กลับไปห้องอยู่ที่เดิม เฮ้ย